บ้าเฮ้ยจะเป็นไงล่ะเขาเรียกว่าหล่อลื่นโอ้ยเมา นอนยาวเลยทีนี้เฮ้ยเฮ้ยจิบยาเป็นยังไงล่ะเฮ้ยจิบยาท่ากระโดดกบเฮ้ยจิบยาท่ากังฟูเฮ้ยจ้าอุ้ยเป็นไงล่ะโอ้ อะไรวะเนี่ยติดติดอุ้ยเอ้ยติดไอ้บ้าเอ้ย เอาเจ้านกบ้านี่ไม่ช่วยฉันอีกเอาหันหลังใส่ฉันอีกโอ้ยขี้ใส่ฉัน เฮ้ยอะไรวะเนี่ยทำไม YouTube มันเข้าไม่ได้เนี่ยเฮ้ย Wi-Fi เข้าไม่ได้เป็นไรเนี่ยโอ้เจ้าแดงแกโดนฉันแน่ สกัดขามันสักทีหนึ่งสิทำไมมันเข้าไม่ได้วะเนี่ยเฮ้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ยไม่โทรศัพท์ฉันอุ้ยอุ้ยเกือบตกเกือบตกเว้ยเกือบหล่นอุ้ยดียังไม่หล่นอุ้ยเกือบแล้วอ้าว game over อ้าวปะโถเอ้ยเฮ้ย เฮ้ยฝนกำลังจะตกแล้วกางร่มซะหน่อยเออโอเค เฮ้ย พายุเข้าแล้วอุ้ยกางร่มมันใหญ่เร็วๆๆอุ้ยจึ๊บปุ๊บโอเคเยี่ยมเลยโอ้บรรยากาศดีมากเลยตอนนี้โอเคโอ้ยไอ้บ้าเอ้ยอะไรวะเนี่ยเขามีแต่สายลุงกินน้ำไม่นี่สายลุงกินคนโอ้ย ปะโถไอ้บ้าเฮ้ย จ้าเฮ้ย เร็วๆจะถึงแล้วไม่เฮ้ยเอาที่เกาะมา ชึบโอเค เยี่ยมเลยจะถึงแล้วโอ้ยลนลนลนอุ้ยอะไรวะเนี่ยอุ้ยเกือบเกือบเกือบโอ้ยไม่ลมแรงมากเลยอุ้ยลมแรงนักใช่ไหม นี่ไงเป็นไงล่ะฮ่าฮ่า อะไรของมันเนี่ยบ้าเอ้ย กินน้ำปั่นเย็นๆดีกว่าหย่อหย่อโอ้โหสนุกมากแกโดนฉันแน่เป็ดยางยืดไป let's go นี่ไงฮ่าฮ่าหมุนเป็นล้อรถเลยฮ่าฮ่าได้เล่นแล้วโอเคสบายแล้วคราวนี้เอ้ยอะไรวะเนี่ยทำไมมันมาอยู่นอกโลกวะเนี่ยโอ้โหปะโถ เฮ้ยเจ้าบ้า เฮ้ยกว่าจะถึงบ้านโอเคไขเข้าไปอ้าวเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันไม่ออกวะเฮ้ยเฮ้ยแม่อยู่ไหมเนี่ยมีใครอยู่ไหมเปิดหน่อยเฮ้ยแม่อยู่ไหมเปิดหน่อยนี่ประตูนี่เฮ้ยทำไงดีเนี่ยอ๋ออยู่แล้วเฮ้ยใช้แผน2ของเราโอเค ไป let's go โอ้ยโอ้ยโอ้ยอยู่นี่แม่อยู่ด้านหลังประตู
มาเคาะประตูอะไรจากนี้เนี่ย ไม่เห็นมีอะไรเลย
อยู่ด้านหลังประตู
บ้าเอ้ย
โอ้ย เฮ้ยไปซื้อขนมดีกว่าเอ้า
มาอย่าไปอย่าไปอย่าไปไปไม่ได้ไปไม่ได้มันมีรถมันมีรถบดมันมีรถบด
ทำไมเนี่ยทำไมไม่ให้ไปอ่ะเฮ้ยมีปัญหาอะไรหรือเปล่าฮะจะไปซื้อขนม เฮ้ยไปทางนี้ก็ได้วะโอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยโอ้โหกลมเป็นเลขหนึ่งเลยเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ด้วย เฮ้ยทำไมมันตัดไม่เข้าวะเนี่ยเอ้ยต้องใช้เลื่อยแล้วโอเค ไป ตัดมาโอ้โหขาด yes โอเคไปเอามาเยอะเลยแล้วกันโอเค ดีแหละตัดเข้าแน่นอนโอเค ตัดเลย ยอ ฮ่าโอเคเยี่ยมเลยเอ้าเฮ้ยตัดโต๊ะด้วยโอ้โถเอ้ยโอเคเล่นน้ำกันดีกว่าเอ้ยจะโอ้ยเอ้ยทำไมเนี่ยเอ้ยมีกีตาร์ด้วยโอเคเอ้าเล่นดนตรีไปเย่โอเคโอ้ยโอ้ยมีลาวาด้วยเอ้ยอะไรวะเนี่ยเอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ยเอ้ยโดนดูดโดนดูดโดนดูดเข้าไปในท่อโอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหอ้าวเป็นศิลปินเฉย
กดไลค์แล้วกด subscribe กันด้วยนะเพื่อนๆใครไม่กดเป็นเกย์นะเว้ย
เฮ้ยระวังเฮ้ย